สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดไลค์ใน TikTok กันนะคะ มาทำยังไงมาดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ เปิดแท็บขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า KM Social ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบได้ตรงนี้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกค่ะ ก็คลิกด้านล่างตรงนี้ค่ะเพื่อที่จะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้ค่ะ หรือจะสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกด้านบนตรงนี้เพื่อที่จะเข้าสมัครผ่าน Gmail ได้เลยค่ะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย ค่ะแล้วเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะมาที่หมวดหมู่นะคะ หมวดหมู่ค่ะก็จะมีแพลตฟอร์มเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มี Facebook ค่ะ มี TikTok มี IG มี YouTube นะคะ วันนี้เราก็จะมาที่หมวดหมู่ของ TikTok ค่ะ แล้วก็มา คลิกตรงที่เพิ่มหัวใจนะคะ แล้วก็มาเลือกบริการด้านล่างตรงนี้สามารถเลือกเป็นบริการอะไรเลยก็ได้ค่ะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือจะเลือกตามเราก็ได้ค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะกลับไปหน้า TikTok ของเรานะคะ แล้วก็เปิด โพสต์ของเราที่เราต้องการที่จะเพิ่มหัวใจได้เลยค่ะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะคะ นำมาใส่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการที่จะเพิ่มได้เลยค่ะ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ แล้วก็กดส่งตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมค่ะ หรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารค่ะ เติมขั้นต่ำค่ะ 1 บาท สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง รับโบนัส 5% เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนข้างล่างตรงนี้แล้วกดจ่ายตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยนะคะ อันต่อมาค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการตามได้เลยนะคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเรานะคะ ค่ะเมนูต่อไปค่ะที่เราจะไปดูก็คือประวัติการสั่งซื้อค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเราค่ะ เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ เป็นสถานะบอกนะคะออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อครู่นี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะ สำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์เราที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็ใส่หัวข้อเรื่องใส่ข้อความแล้วกดส่งตั๋วตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะเมนูต่อมาค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะเราก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะเราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะเยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะเราก็จะกลับไปที่ TikTok ของเรานะคะ ตอนนี้ ยอดไลค์ของเราอยู่ที่ 13 นะคะเดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนเนาะ ยังไม่ขึ้นนะคะเดี๋ยวก็รอดำเนินการสักครู่เนาะเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งตอนที่ยอดของเราขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้ยอดถูกใจของเราก็ได้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหากเกินไปก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะสำหรับใครที่สนใจค่ะเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ